สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนครับผม มื้อนี้พามาเบิ่งหนูอายุสามเดือน สามเดือนสิบกว่ามื้อนะครับผม
สามเดือนสิบสามวัน
สามเดือนสิบสามวันนะครับผม ใหญ่แฮง ประมาณน้ำหนักกะวังโลแล้วนะครับผม ขนาดสามเดือนนะครับ หนูพันธุ์นี้ก็ได้มาจากน้ำยืนฟาร์มนะครับผม มาส่งฮอดหม้องเลยนะครับ รุ่นนี้ก็เพิ่นเอามาส่งนี่ยังบ่ทันมืนตาอยู่นะครับ เพิ่นออกออกได้ประมาณบ่ถึงอาทิตย์หนึ่งนะครับ เพิ่นก็เอามาส่งเลย เอามาก็ยกคอกมาเลยนะครับ พ่อแม่ลูกนะครับ ลูกแปด แปดตัวนะครับ ตัวผู้หกตัว ตัวแม่ได้สองตัวนะครับ ได้ให้เบิ่งไกลๆพุ่นนะ โอ้ย ใหญ่แฮง เบิ่งเพิ่นตื่น ให้อาหารกะ ให้แค่รอบเดียวนะครับ รอบสองทุ่มนะครับ แนวให้อาหารเราก็ปั้นเอา ปั้นคล้ายๆถ้วยนะครับ ก็มีให้นำพื้นนำนะครับ บ่อก็ใส่ทรายนะครับ เอาทรายรอง แล้วก็เศษ เศษใบไม้นะครับ กับกาบบักพร้าว ระบบน้ำก็ระบบน้ำของอิหยังก็เพาะเขาเอิ้น
แบบให้อาหารหมูแต่ว่ามันน้อย
แบบให้ แบบให้หมูนะครับ
ให้น้ำหมู
แบบให้น้ำหมู แต่ว่ามันน้อย
หัวน้อย
น้อยลงมานะครับ ก็ต่อสายยางนะครับ ใส่ถังไว้นะครับ น้ำก็มื้อวานใส่ไว้หลายเติบนะครับ คราวเดียว บกลง พู้นน่ะ อู้ เป็นตาออนซอนแรง อนาคตพ่อพันธุ์นะครับ พ่อพันธุ์ของคอกนะครับ พู้นน่ะ เพิ่นเริ่มตื่นแหน่จักหน่อย ลางมื้อก็มาจับเล่นอยู่นะครับ มาลูบเล่นอยู่ เพื่อให้เพิ่นคุ้นเคยนะครับ แต่ก็บ่คุ้นเคยปานใดดอก ก็โดนโดนมาจับเทื่อ พู้นน่ะ เพิ่นเขี่ยดิน ขนนี่พึ่งขึ้นเลย เป็นสัญชาตญาณของหนูนะครับ อายุสาม สามเดือนสิบสามวันนะครับ อันนี้ก็หนูน้อยนะครับ ตัวนี้สิบ สิบเอ็ดตัว ช่วงนี้ก็เป็นช่วงบำรุงแม่เพิ่นนะครับ แม่ เพราะว่าลูกหลายแรง ก็เสริมบำรุง เอาข้าวโพดนะครับ มาให้แม่เพิ่นเสริมนิดนิดหน่อยหน่อยนะครับ ว่าช่วงนี้ให้นมลูกหลายนะครับ ลูกแฮ่งเริ่มใหญ่แล้ว อันนี้ก็พ่อพันธุ์ใหญ่พู้น เบิ่งเพิ่นกินน้ำ กัดกินน้ำเด้อครับนะ พู้นน่ะ แฮ่นกินเลยนะครับ ตัวแม่สิหิวนำแล้วบ่จักแนมหน้า อันนี้ก็เอาเข้าคู่ได้ ประมาณ สี่ห้ามื้อนะครับ จักมื้อล่ะ สิบหก ไปห้ามื้อ พู้นนะ เพิ่นได้กิน เอ้า กินหลายขนาด จักแม่นกินจักแฮ่นเล่น อาหารก็ให้ แค่ ตอนสองทุ่มรอบเดียวนะครับ พู้นนะเบิ่ง เพิ่นยื่นคอมาเบิ่ง โอ้ ยื่นขึ้นแนวนี้คือจั่งเห็น อันนั้นอยู่สวนสัตว์แรง อันแมงอิหยังล่ะ เมียแคท เมียแคทนะครับ ยามเพิ่นยื่นขึ้นคือแรง พู้นน่ะ ปิดไว้ก่อน กวนเพิ่นโดนแล้ว เดี๋ยวสิตื่น แต่เบิ่งหนูก็ยามกลางวันก็บ่ค่อยอยากเบิ่งปานใดนะครับ บ่อยากกวนเพิ่น เริ่มขยายหลายคอกนะครับ เดี๋ยวไปเอา น้ำมาให้เพิ่นอีกนะครับ ใส่ถังมา แล้วก็คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ เบิ่งพู้นแมว แมวก็ออกมาให้อาหารหนูคุมื้อ เดี๋ยว จักมื้อฮอมหนูสิเป็นอาหารแมวอยู่ดอกพี่น้อง ในคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับ สวัสดีครับ